เจอนักมวย
เตรียมตัวเลยลูกเดี๋ยวยายจะเป็นผู้ฝึกสอน
อยากเห็นนักมวยฝ่ายมาพร้อมยัง
เดี๋ยวจะมาแล้ว
มีโฆษกมีกรรมการเดินทางมาจากต่างประเทศ
เหนือเหม็นไม่มีเหม็น ให้ผมทำไง ก็ไปอ่านกันมีอะไร
สปอนเซอร์ ได้
เออน้อยที่โมยอ่าน
ไม่เกี่ยว
น้องต้นข้าว
ดังต้อนรับน้องต้นข้าว
แปดมกราคมสองห้าหกเก้า
ดังต้อนรับ
เพราะฉันนั้นได้ ผัวดี
นี่เพื่อนเพื่อนนักเรียน วัดเขมาภิรตาราม
ไม่เจอสี่สิบกว่าปีแล้ว
เออ เดี๋ยวนี้มันพลเอกแล้ว หมดเกษียณแล้ว เฉลิมวงศ์อะไรนะ
ธีรานนท์
ธีรานนท์เนี่ย บ้านมันรับจ้างจอดรถ ผมไปเที่ยวบ่อย บ้านมัน จำแม่น โอเคโอเค
ไม่ไหว แล้วน้องขอร้องสักหน่อยเถอะเรามีมันหอยหัวหิน ถ้าเป็นหอยทอดกระยอดจะทิ้งชีวิตตะมินโลไหม
จัดน้องอันอันใช่ค่ะแวบมาก เขาไม่ เขาอะไรแน่ ส่งเขา เสื้อดำ
ทำกันมั่ง ข้าไม่ได้เสือกครับ
จะกลับมาจัดการ
ที่หายรูปร่างเหมือน
รูปร่างดีอย่างนี้เป็นโกงได้ไง
เฮ้ย มึงอะ ไอ้หลงตัวเอง
หลง
เป็นใคร ฮะมาจากไหนมาไล่ปั้มลูกสาวของฉันคุณหญิงหนอดที่มันลอยเหนียวหนักบ้าเปล่ารู้จักเปล่าเนี่ยฮะรู้จักเปล่าใคร
มาพูดชอดๆแบบนี้
ทำไม
นอดเดินไหนจะไม่รู้จัก
มาจากหลังเขาสิมึงอะไม่รู้จักไอ้หนอดเนี่ยฮะ มีสิทธิ์อะไรมาปั้มลูกสาวฉัน
ปากดีจริงๆนะเดี๋ยวมันถอนงอกซะ อย่ามาปากดีนะไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ
ทำไมกูจะไม่รู้จักนู่นฟ้านู่นดิน
ให้นามว่าราชมนพเป็นเจ้าของแผ่นดินที่เธอยืนอยู่ เป็นน้องชายของอัศนัยเชื้อสายเจ้า
เลยนะ
ว่า
คุณแม่จะเป็นลมแล้ว
ต้องดุให้ตะคริวขึ้นคออย่างเงี้ย
คุณแม่อ่อนละทวยไปแล้ว เจ้า
ใช่ ดู
พระองค์เป็นเจ้าจริงๆเลยเพคะ
ว่ามันสง่าผ่าเผยขนาดไหน
เป็นเจ้า เป็นเจ้าซะด้วย เป็นเจ้า พระองค์เพคะ
ทำไม
อยู่ตรงนี้
ขอบคุณนะคะที่ให้
วัดวัดอะไร
ของขวัญหนู
วัดวังอะไรนะ
วางน้ำวน
เฮ้ยไม่ใช่ไง
ระวังพระนอน
วัดวังพระนอนอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ
วันที่
อุ๊ยทำไมหนูสวยจังเลยอ่ะ
วันที่อะไรวันที่
วันนี้วันที่สามสิบ
สามสิบพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดถ่ายกับนางเอกเสียงละมุน น้องนุ่นยาดา
คนสวย
คนสวย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณลุงมากเลยค่ะขอบคุณนะคะ
โอเค ครับ
แล้วมาไงอ่ะ
มากับยายเจจ้ะ
เออมีเพื่อนกลับเนาะ
ร่ำรวยเงินทองเพราะเสีย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลใจนะ
ใครอยากเห็นแม่กำนันคอ นะฮะ เดี๋ยวก็ดูนะครับเดี๋ยวท่านลุกมาให้รางวัลแน่นอน
ดวงใจในคืนราตรี แล้วหรือพี่พี่คงต้องร้าวร้อนเธอไปกับใครบางงอนฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหล่นไหล ลงชาวดินช้ำจนชินเพราะสิ้นเดือนดาวช้ำจนชินเพราะสิ้น เดือนดาว
ดูสิ น่าจะเสียของใหญ่เลยเนาะ มี mini heart ด้วย
ห้ามแซวกันห้ามแซว
นี่ทำแบบนี้ต้องเป็นพ่อขอเลยนะ นี่จะจะชู้ติดพ่อหรือเปล่านะฮะ อุ้ยตายแล้ว มือไวซะด้วย
เป็นหวัดเหรอ เป็นหวัดต้องไปหาหมอนะ ไม่หายไง ไม่หายไงเรา หืม นั่นไงไปไหนแล้วแม่มาลาย เฮ้ยติดหวัดเปล่า เขาห้ามจับกัน แล้วมาไง
เดินมาครับ อ้าวแล้วให้หนูมาไงหนูก็เดินมา
บ๊ายบาย